สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมชาทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็จะมาทำคลิปพิเศษนะครับ หาเงินช่วย ผู้ป่วย ทางครอบครัวของพี่จันทร์เพ็ญธรรมนามนะครับ บ้านเลขที่หนึ่งสองเก้า หมู่สี่บ้าน โชคหัวแรดนะครับ ตำบลขวาวศรีนรินทร์อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ของพี่จันทร์เพ็ญธรรมนามนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ห้า เจ็ด นะครับพี่น้อง เบอร์ของพี่จันทร์เพ็ญนะครับ แล้วก็ หมายเลขบัญชีออมทรัพย์นะครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับพี่น้อง ของพี่จันทร์เพ็ญธรรมนามนะครับจันทร์เพ็ญธรรมนาม ออมทรัพย์ธนาคารกรุงเทพนะครับ หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับพี่น้องเนื่องจาก คุณพี่เพนนี้ เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ ต้องทำงาน ไปด้วย แล้วก็เฝ้าไข้ไปด้วยนะครับเนื่องจากพี่ชายเป็นโรคเลือดแล้วก็กระดูกตรงสะโพกแตกนะครับ แล้วก็คุณพ่อเองก็ เป็นป่วยป่วยเป็นหลอดลมอักเสบ กล่องน่าจะเป็นกล่องเสียงนะครับพี่น้อง ป่วยมาเป็นเกือบเดือนแล้วนะครับแล้วก็ ลูกชายก็ต้องเข้าเรียนต้องไปเรียนทุกวันนะครับไม่มีคนดูแลคนไข้นะครับ คือ พี่ชายของ พี่ชายของพี่พี่เพนนี้เป็นโรคเลือด อ่าคาลาซีเมียนะครับพี่น้องแล้วก็ตัวเองก็ ไปล้มแล้วกระดูกตรงสะโพกแตกนะครับต้องเข้าโรงพยาบาล เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะครับแล้วก็หมอนัดไปตรวจเรื่อยเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นหลายโรคนะครับ กราบเรียน ผู้ที่มีจิตเมตตานะครับจะบริจาคเงินก็บริจาคเงินได้ทาง หมายเลขบัญชีของคุณเพนจัน จันทร์เพ็ญธรรมนามนะครับหรือพี่เพนนะครับ หมายเลขบัญชีผมก็จะไว้ ขึ้นไว้ ค่อนค่อนท้ายคลิปนะครับพี่น้อง กราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่าน ที่มีจิต เมตตานะครับ เดี๋ยวไปชมในคลิปเลยนะครับพี่น้อง เทไม่ได้เพราะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมชาว รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวิถีชีวิตของ คุณพ่อทรธรรมนามนะครับ อยู่หนึ่งสองเก้าหมู่สี่ ตำบลขวาวนะครับ นายทรธรรมนาม หมู่สี่ ตำบลขวาว ขวาวศรีนรินทร์นะครับพี่น้องอำเภอขวาวศรีนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ คุณพ่อเองก็ล้มป่วยมาหลายวันแล้วนะครับเนื่องจากไปเฝ้าลูกชาย ที่ โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ เสาหลักก็ โอดเอนนะครับพี่น้องเนื่องจาก มีลูกสาว ตอนนี้มีลูกสาวกับลูกชาย ที่ ยังดำเนินชีวิตต่อไปนะฮะ ส่วนลูกชายนั้น เป็นโรคเลือดนะครับพี่น้อง เราก็ได้มาประสบปัญหา ก็คือ ท่านเป็น คนที่มีจิตใจดีงามนะครับเราก็เลย มา ทำความรู้จักกับท่านนิดนึงนะครับ เผื่อท่านใดที่มีจิตเมตตาศรัทธา อยากทำบุญนะครับ นี่ คุณพี่พิชัยธรรมนามน้องบางเนาะ
ครับ
อืมอยู่ บ้าน โชคหมู่สี่ บ้านโชคหมู่สี่ตำบล ขวาวศรีนรินทร์ แล้วก็ พี่พี่ชัยนั้น เป็นคน เป็นโรคเลือดเนาะพี่เนาะ
ครับ
เราก็พูดอย่างนี้เลยแหละ เอ่อพี่น้องท่านใดที่ มีจิตเมตตาสงสารนะครับ เนื่องจาก พี่เขาต้องมา รักษา กินยารักษาตัว แล้วก็ตอนนี้กระดูกกระดูกข้างไหนนะ
กระดูกข้าง ข้างขวากระดูกสะโพกหัก
ข้างนี้ แตกเหรอ
สะดุดล้ม
อืม
สะดุดล้ม
แล้วขาพับได้เปล่า
พับไม่ได้ที่ทั้งสองข้าง
อื
พับไม่ได้
ม
อืม
ทำไม่ได้แข็งเลยเนาะ
อืม แข็งเลย
โอ
เดินก็เดินตรงตรง
้ เดินก็เดินไม่ตรง วันที่ วันที่อะไรนะต้องไปโรงพยาบาล
มันประมาณที่ห้าครับ หมอกระดูกนัดที่ห้า
อ๋อ
แล้วก็ หมอ หมอโรคเลือดก็วันที่สิบ ที่สิบเดือนหน้านี่
ที่สิบเดือนหน้า
อืมเดือนหน้า
ต้องไปที่โรงพยาบาลสุรินทร์
อืมอืม
ก็ใช้เวลาเดินทางพอสมควร
ก็พอสมควร
แล้วก็ ไปก็ไปไกลหน่อย
หลายกิโล
หลายกิโล
ประมาณสิบกว่ากิโล
จากบ้านเราไปไม่ใช่ยี่สิบกว่ากิโล ยี่สิบกว่ากิโลตัว
ยี่สิบประมาณยี่สิบ
เพราะไอ้นั่นไอ้จากเมืองมา
อ๋อ
มากมสิบสี่นะมันก็สิบสี่โลแล้วเนาะ
ครับ
เข้ามานี่ก็ประมาณสัก
ประมาณยี่สิบ
เออประมาณยี่สิบ
ครับ
อันนี้หมอก็นัดตลอดกินยาอะไรอยู่ตอนนี้
นัดตลอด กินยาที่โรงพยาบาลขวาวเขาให้มาที่ ถ้าเออปัสสาวะไม่ออก
อืม
ปัสสาวะติดเชื้อก็เพิ่งออกมาเมื่อวาน
อืม
ก็พักเพิ่งมาพักได้วันเดียว
อืม นะครับพี่น้อง ทุกท่านที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ มีจิตศรัทธานะครับ บริจาคเป็นทานน้ำใจครับ ให้ คุณพี่พิชัยธรรมนามเอาเงินไปรักษาตัวเองนะครับพี่น้อง ใช้เงินเป็นดำรงใช้ให้ อะไรใช้ชีวิตดำรงอยู่ต่อไปนะครับ เนื่องจากตอนนี้พี่เขาลำบากมากครับ คนที่ทำงานได้ก็คือ พี่เพน
ครับ
พี่เพนทำงานคนเดียวนะครับครอบครัวนี้มีกันอยู่ สี่คน พี่เพนนี้คือน้องสาว
น้องสาว
น้องสาวทำงานเลี้ยงคนเดียวนะครับพี่น้อง น้องสาวทำงานเลี้ยงคนเดียวมีทั้งลูกมีทั้งพี่ชายมีทั้งพ่อนะครับ คือทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ในเมืองสุรินทร์
ครับ
เนาะ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวท่านใดที่ มีจิตศรัทธาอยากบริจาคเงินก็ ติดต่อมาได้นะครับที่รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับพี่น้อง จะเป็นสายพาน สะพานบุญให้ท่านนะครับ แล้วก็ ขอจิตเมตตาทุกท่านนะครับรับ ชมช่องนี้แล้วก็ บริจาค มีจิตใจ จะได้ มีกำลังใจดำรงชีวิตต่อไปนะครับพี่น้อง นี่นะครับ พี่แกก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเนาะ
ครับ
ออกจากโรงพยาบาลสุรินทร์ได้กี่วันนะ
ประมาณสัก สี่ห้าวันแล้วก็มาก็ปัสสาวะไม่ออก
อืม
ปัสสาวะไม่ออกแล้วก็ไปโรงพยาบาลขวาว
อืม
ที่ที่ที่อยู่ทาง เหนือ
ครับ
แล้วก็เพราะว่า ปัสสาวะอักเสบติดเชื้อ
ติดเชื้อ
อืมปัสสาวะไม่ออก
ตอนนี้ต้องใช้ ไม้ค้ำ
ไม่ค้ำเดินช่วยเดิน
ครับ ฉี่ก็ฉี่ใช้
เพราะว่า
ไอ้ถัง
ครับใส่กระปุกไอ้
ใส่กระปุกฉี่นะครับที่ทางโรงพยาบาลเขาให้มานะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปคุยกับพ่อต่อแต่พ่อไม่มีเสียงหรอก
ครับ ก็แกก็ไม่ค่อยสบาย
<laughs> ครับผมครับของครับพี่เอส
ครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้อง ท่านใดที่มีจิตเมตตาสัตว์รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับขอเชิญ บริจาคเงินสมทบทุนให้ คุณพี่เอสหรือพี่ชัยธรรมนามได้รักษาเนื้อรักษาตัวต่อไปนะครับเพราะแกป่วยเป็นโรคเลือดนะครับพี่น้อง ตอนนี้เสาหลักก็มีพี่สาวอ่ามี <coughs> น้องสาวทำงานคนเดียวนะครับ ทำงานคนเดียวแล้วก็เงินประทังชีวิตก็ยังไม่พอนะต้อง พาพี่เอ่อพา พี่ชายไปโรงพยาบาล แล้วก็ ลูกก็กำลังเรียนอยู่นะฮะ อยู่ชั้นมสอง ลูกเรียนอยู่ชั้นมสอง คุณพ่อก็ป่วยไม่สบายคุณพ่อพูดได้ไหมคุณพ่อ พ่อพูดได้ไหมครับ อ่าไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับพี่น้องแกป่วยมาหลายวันแล้วนะครับ อ่าไม่ไม่ได้ยินเสียงเลย คุณพ่อทำอะไรกิน ต้มข้าวใส่เกลือ ปลาทำทำยัง ตากแดดอยู่บ่ อืม อันนี้อะไร อืม อืมแล้วแล้วพี่เอสกินข้าวปกติได้ กินไม่ค่อยได้ อ๋อ ครับ อยู่ๆก็เสียงหายไปเลยนะพ่อเนาะ เอ็กซเรย์แล้วก็ไม่เจออะไร ผมว่าเป็นที่กล่องเสียงแหละกล่องเสียงอักเสบ นี่คือนี่คือการเป็นอยู่ของ คุณพ่อทร และพี่พิชัยธรรมนามนะครับ เชิญบริจาคได้ที่ติดต่อมาได้ที่รวมมิตรฟาร์มนะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก หนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ พี่เพนเขาไม่อยู่นะครับเขาไปทำงานนะครับพรุ่งนี้เขาถึงจะหยุดนะครับ เพราะว่าต้องพา พี่ชายไปโรงพยาบาลที่สุรินทร์นะครับไปทีก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับพี่น้อง ต้องเช่ารถเข้าไปนะครับเพราะว่าอันนี้ไปตามหมอนัดนั้นแล้วก็หมอ ก็นัดหลายรอบด้วยนะครับพี่น้อง ขอ น้ำจิตน้ำใจ บริจาคช่วยเหลือ คนทุกข์ยากด้วยนะครับพี่น้อง เผื่อท่านใดที่ มีจิตศรัทธา บริจาคเงินให้เพื่อ ไปจ่ายโรงพยาบาลคุณพ่อก็ไปวันที่อะไรวันที่ ที่ห้าหรือวันที่สิบ
ไหน
พ่ออ่ะ
ก็ก็ ประมาณนั้นนะ
อืมพ่อพ่อไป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 หลังพี่แอดหรือไปก่อน
อืม น่าจะไปให้ไปก่อนมั้ง
ไปก่อนนะเพราะว่า
แกคอแก เสียงก็
อืมเพราะว่าคุยกับแก
ไม่ค่อย ค่อยมี
ไม่มีเสียงนะครับพี่น้องก็เลย ต้องมาถามลูกชายแทนนะครับเพราะว่า แกน่าจะกล่องเสียงอักเสบนะฮะ นี่คือชีวิตการเป็นอยู่นะครับพี่น้อง บ้านก็ ไม่มีประตูนะครับ นี่ประตูกั้นบ้านก็ผุพังแล้วนะครับพี่น้องนี่ นะครับ ประตูก็ผุพังแล้ว อันนี้ ตอนนั้นเคยมีเครื่องซักผ้าที่ใช้งานได้ดีนะฮะแต่ตอนนี้มันก็ ชำรุดนะครับพี่น้อง เพราะว่า พี่เพนแก ต้องทำ ทำความสะอาดทำ ทุกอย่างคนเดียวนะครับ นี่ครับประตูห้องน้ำก็ผุพังหมดแล้วนะครับ นี่สภาพโดยทั่วไปของห้องน้ำ ติดต่อรวมมิตรฟาร์มได้นะครับพี่น้องสมทบทุนช่วยเหลือ คนทุกข์ยากนะครับ สุดท้ายนี้รวมมิตรฟาร์มก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับกดไลค์กดแชร์ให้รวมมิตรฟาร์มด้วยนะครับเนื่องจาก คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ กราบลาแล้วนะครับทุกท่านสวัสดีครับ